เนี่ยที่ไหนมีงานฮึมแม่งเจอพี่ทุกที่ อ๋อโอเค อ่ะพี่ดูดิเนี่ยอ่ะ
เรื่องเก่าครับ นั่นแหละคนที่ออกแก๊งไปปล้น
แล้วเนี่ย
กระเป๋า หมายถึง
เอาอะไรพี่
หมายถึง หมายถึงรอดอ่ะ อ๋อ อันนี้นี่ส่งไปให้แล้วส่งไปให้แล้วพี่ชายผม
ก็ได้ยินจริงแล้วยังไงครับ คือก่อนจะไปหรือยังไงพูดยังไงไว้ก็ได้เหรอครับ คือก็เอามาใช้ทั้งที่สัญญาก็ไม่ได้เขียนร่างไว้อะไรไว้ แล้วมันมันเอาจริงๆการปฏิบัติของทีซีมันก็ต้องจบหรือเปล่าครับเรื่องเก่าๆรับปากอะไรครับ เอาจริงนะพี่ถ้าเกิดจะได้เรื่องเก่าจริงๆอะผมไม่ติดนะแต่สัญญาก็ต้องสัญญาเดิมมันที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก เออมันก็ปากเปล่ากับทีซีเหมือนกัน พี่เพิ่งพูดเมื่อกี้บอกว่า พี่อ่ะอ่ะพี่ถามทีซีข้างหลังอะแดนนี่ได้พูดไหมว่าถ้าเกิดเล่นเรื่องเนี้ย เรื่องที่มันผ่านมาต้องเคลียร์ต้องล้างทุกเรื่องนะครับ
พี่เล
เขาได้พูดไหมกลางทีซีเลยครับฮุกซุนก็ได้ยินแดนนี่เป็นคนพูดครับแต่ตอนนั้นผมก็บอกแล้ว แต่ตอนที่เขา
แต่ตอนนั้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่
เขาเป็นเจ้าหน้าที่พี่อ้าวมันผมไม่จำเป็นต้องไปตอบอะไรแล้ว ไม่ต้องไปพูดอะไรแล้ว ถ้าเกิดทีซีก็พูดแบบนั้น
ตรงตรงแกได้จัดอะไอดิวตรงแกแบบนั่งบนรถอะแล้วมีคนขับรถให้แล้ว
พี่ตำแหน่งอะไรเนี่ยพี่สม
อ้าวพี่
บอสใหญ่
อ้าวแล้วกฎมันเป็นอย่างนั้นนะพี่
ไม่แต่คือนะตอนนั้นเขาเป็น
แล้วผม จะต้องไปฟังอะไรด้วยเหรอ
ทีซีนะคะพี่
ดูพี่โนทำตัดสินเนี่ย
อ๋อคือพี่ก็เป็นหัวอีกที
ธรรมดา
อ่ะแล้วทำ
อ๋อ
แต่ที่ไอ้คำเนี้ยพี่ก็น่าจะได้ยินพี่ก็อยู่ตั้งแต่แรก
พี่สมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อะไรกันเซิร์ฟจรีวะ
ถ้าเกิดจะตั้งแต่แรกมันก็อย่างนั้นแหละใช่เขาบอกถ้าถ้าเกิดวิกเตอร์ไปพร้อมเขาจะไม่เล่น
ถ้ามาถ้าไม่พร้อม story แล้ว story ที่แล้วไปเล่นทำไมอะ
เปาบุญจริงกันเรามาพี่โดนเรา
พร้อม story ที่แล้วเล่นทำไมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับอ่าเงียบเงียบสักครู่นะครับ เดี๋ยว
นี่ไม่ต้องพูด
ให้ เกียรติพี่ด้วยให้เกียรติพี่โนด้วยครับ
ใช่ถ้าไม่พร้อมแล้วเขาเล่นทำไมครับ ใช่ก๊อฟก็ถามย้ำแล้วว่าจะเล่นใช่จริง ๆ ใช่ไหม
คือตอน
เขาบอกว่าเขาจะเล่น
พี่พี่ต้องขอเรียนเลยว่าเรื่องแดนนี่ขออนุญาตยกพับไปเลย
ไม่แต่เขา
ลั่นไหม
พูดในตอนที่เขายังใส่เสื้อทีซีพี่พี่ยกได้ไง
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหมครับ
คนไหน
ไม่แล้วคือคนอื่นในทีซีก็ได้ยินไง
ไม่ แต่
พี่ก็ถามเจ้าหน้าที่คนอื่นหน่อยดิ
การตัดสินคือใครครับ
เจอผมทีไรอ่ะ
อ๋อ
เอาติ๊กเกอร์
คือพี่ไหมครับ หรือว่าเราไม่เคารพการตัดสินพี่
ใครอ่ะ
บอกได้เลยนะ
พี่คอน
ไม่ใช่พี่บูนี่อ่ะ
ถ้าจะเอามาชี
พี่บูนี่อะ
ขนาดนั้นอะใครรอดก็บุญ
แล้วแต่พี่อ่ะถ้าเกิดแบบพี่เขียนกฎไว้แบบนั้นแล้วพี่จะแบบ
เจอผมทีไรเรียกผม
มันมันมันเรื่องนี้มันมันรู้กันหมดนะครับ
ใช่
ให้เรียก J คง เจ เค มาเขาก็รู้กันหมดว่าไอ้เรื่องคำพูดมันสำคัญกว่า ถ้าเราไม่ไม่เราไม่พูดออกมาจริงอ่ะ อันเนี้ย เรื่องนี้ไม่เกิด แต่เราดันดันไปพูดกับเขาไง แล้วมันมีเจ้าหน้าที่ได้ยินด้วย ไม่ต้องกังวลนะว่าเรื่องพวกพี่เนี่ย จะมีคน
เจ้าหน้าที่ข้างหลังได้ยินไหมครับ
โกหก
ที่พูดว่าถ้าเกิดเล่นเรื่องเนี้ย
อ่ะข้างหลังใครได้ยินยกมือไป
เรื่องเรื่องก่อนหน้าเนี้ยจะต้องเคลียร์ทุกเรื่องได้ยินไหมครับ
ไอ้เรื่องนั้นตัดก่อนเลยครับ ไอ้เรื่องคำพูดก่อน เอาเรื่องคำพูดก่อนที่เราไปพูดกับก๊อฟอะใครได้ยินมั่ง ข้างหลังอะใครได้ยินมั่ง
ที่นอนใครได้ยินไป
เออ ว่าพวกพี่โกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องเรียนเลย
อันเรื่องที่ผมพูดอะ
ถ้าพี่โกหกเนี่ย
มาแล้วพี่
แดงเลยนะครับ อันนี้พี่ต้องเรียน
แต่พี่ได้ยินเรื่องที่อันนี้พูด แต่ทำไมพี่ไม่ได้ยินเรื่องเนี่ยที่ทีซีด้วยกันเป็นคนพูด
ไอ้กฎข้อนั้นน่ะมันจริงที่บอกว่า อันนี้ต้องอธิบายก่อน
เขาก็พูดไว้ก่อนแล้วด้วย
เรื่องก่อนหน้านี้อะต้องจบตามไปด้วย คือเรื่องในระหว่าง story แต่ไอ้เรื่องที่เราคุยกับเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องก่อน story นะ ไม่ใช่ระหว่าง story ที่เล่นอะอย่างกรณีเราตีกันด่ากันบัฟกัน อันนั้นต้องจบตามไปด้วย อันนั้นถูกต้อง แต่เรื่องนี้เราไปตกลงกับก๊อฟกันไว้แล้วอะตอนที่มาคุยอะว่าที่ก๊อฟบอกว่าเฮ้ยกูเล่นให้มึงได้
พี่โน
ฮะ
แต่เรื่องที่บอกว่าทุกอย่างจบอะที่เล่นวันล่าสุดเนี่ย ที่บอกว่าเล่นแล้วจบอะผมก็อยู่นะหกศูนย์อะ
คืออะไรครับ
ผมก็ได้ยินเหมือนกันที่ทีซีเขาบอกว่าเอเล็กเอเล็กถ้าเล่นจบอะทุกอย่างต้องเคลียร์ที่ผ่านๆมาแค่เอามาต่ออย่างเงี้ยดิ
ก็เรื่องระหว่างไงครับ เรื่องนั้นเราไปตกลงคำพูดกับเขาไว้อะต้องแยกกันนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานพี่ยังบอกให้จบอยู่เลย
เรื่องระหว่าง story ครับ เรื่องนี้
ที่บอกเคลียร์ทุกอย่างนะถ้าเล่นถ้าเล่นอันล่าสุดเมื่อวานที่เล่นอะ
คือเรื่องอะไร
พี่ไปเอากฎปากกลางให้ผมด้วยเลย
ทุกอย่างต้องเคลียร์
ถ้าเราไม่ไปรับ ถ้าเราไม่ไปรับปากกับก๊อฟไว้อะแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินเนี่ย อันเนี้ย
คืออ่ะถ้าเกิดถ้าเกิด ผมจะพูดไม่จบก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดผมมีเรื่องเก่าๆ ผมก็จะยืนการว่าไม่จบถูกไหม
อันนี้ขออนุญาตพูดมั่งพูดมาช้า อย่างที่บอกครับเรียนเหมือนพี่โต้เหมือนคำเดิมเลยครับ ว่าเมื่อวานเป็นว่าวันนั้นพี่บอกก่อนเริ่มว่าถ้าจะเล่นรอบนี้ อันเก่าไม่จบนะ ทุกทุกทุก ที ซี ได้ยินไหมได้ยินทุกคนเนาะ
เอาจริงๆผม
บี บี ซี บี บี ซี กับเอเลสอยู่ครับใครไม่เกี่ยวออกให้หมด เชิญข้างนอกเลยครับ
ถูกไหม ก็บอกแล้วว่าก็แค่พูดตรงๆมัน
กูกูก็เป็นคนน่ะโดนไล่ยังกับหมูยังหมาว่ะ
ได้เลยครับถ้าเกิดจะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่จบนะเรื่องนั้นอ่ะ เอ้า ผมเสียผลประโยชน์แล้วผมโดนแทงผมก็จะเล่นเรื่องนั้นไง คือมันเล่นถ้าเกิดมันเล่นแล้วยังไงมันก็ต้องจบหรือเปล่า
ออก ไปให้หมดเลยออกไป นอกเชิญ นับหนึ่ง นับสอง
นี่ไม่เรียกออกหรอ
แล้วแล้วถ้าเกิดพี่จะยืนการอย่างนั้น
ไอ้ปืนยังมึนอ่ะ
พี่มามา
โอ้โหเกือบโดน เอฟ สิบหก อะ
มึงใส่เลยไหมล่ะกูไหวแล้วกูบอกก่อนตอนเนี้ย
บอกให้ไปแบบไกลๆเลยอะแต่พี่อ้อนยังยืนคุยกับสาวอยู่ข้างในอยู่นะ
กดรู้เรื่อง แค่นั้น
มิงไป
ทำไมเขาถึงไม่ให้ฟังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แค่ปุ๊กก็ชอบเลย
เขารู้เราอ่ะรู้จักปะ
นี่นี่รถรถเลยเอ้ยแต่ประเทศเมืองจะดีละ อิงอ่ะ
มึงไปเรียกไอออนออกมาก่อน
ไปหัดร้องเพลงเนี้ย
น่าจะดูอยู่
มึงไปเอาเอาเอาไอออนออกมาก่อน
ไปแล้ว
ถ้าจะไปถ้าไปจะออก
ย้อนเขายืนอยู่แอบมุมมาดิเออเขาเขาอยู่ลึกเลย หลบมุมในนู่นอ่ะ
เข้าไปน่าจะโดนพี่โนฉุนจัดอะพี่
คุยกับหญิงอยู่อ่ะ
โทรบอกเลย
เอาพี่แฟรงค์พี่โทรบอกดิผมพี่มีเบอร์พี่เขาอะ
หนูหนูเอาแล้วหนูหนูละ
นู่นแฟงแฟงดูน้ารอนหนูหนูนั่นน่ะน้ารอนหนูหนูฝั่งนู่น
อ๋อจ้าเดี๋ยวกูแซวยาวเดี๋ยวก่อน แม่งทีกูเล่นจังเล่นจังไอ้ชิบหาย เอ้ยวะ
เขาด่าใคร
มันเห็นชัด
ด่าพี่
หน้าพี่แฟรงค์พี่
ด่าใคร
ด่าพี่พิงไง
ด่าใครไม่รู้จัก
อิงอ่ะ อังอิงเอ็
มึงโทรหาโทรหาไอออนยัง
แอกผมพิมพ์ข้อความไปอ่ะ อิงอ่ะ อัง สุภาสาว
ไปทำอะไรมา
เอาไม่ไปฟาร์มอะไรแบบ
ทำอะไรมา
เอาไม่ไปฟาร์มอะไรแบบ
ไม่ฟาร์มหนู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 มาแล้ว
เนี่ยไอ้แก่เนี่ยเขาบอกว่าจะตบทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะป้า เนี่ยเขาวิ่งมาต่อยหนูด้วยเมื่อกี้อ่ะ
อะไร
เอ้ยอ้อนเป็นคนดีมันไม่พูดงั้นหรอก
เอ้า
โอ้โห
เอ้าเอ้า
โอ้โห
วงไงก็รู้กันครับน้อง
โอ้
เนื้อผ่านเขาไม่ทำกันอย่างนั้นนะ
เออแล้วอ้อนมันจะพูดงั้นทำไม
ผมจะผมจะพูดอย่างนั้นทำไมครับน้ารอนใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ไอ้อ้อนไม่เคยพูดคำนี้อยู่แล้ว
แม่ง
มันไม่ระยำตำบอลขนาดนั้นหรอก
ใช่ครับผม
เออเป็นคนดีจะตาย
อ้าวผมจะไปพูดกับคน
เนี่ย
ทำไมอะครับ
เออ
ไม่ทันแบบรู้จงรู้จักกันขนาดนั้นเลยครับ
ไม่มีใครกล้าปีนนะนารอนอ่ะ
อืม
อืมคุณส่งหลักฐานทางไหน
สรุปยังไงสรุปไงนี่ใส่ใส่ร้ายเหรอหรือไง
มาไว้เยอะ
เออ
ไม่ใส่ร้ายป้าหนูไม่เคยใส่ร้ายจริง
ใส่ร้ายผมอยู่ข้างพี่ออนตลอด
อยู่ดีอยู่ดีเขาก็มาพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยงง
จ้า
แปลกๆนะครับ เนี่ยลูกที่เก็บมาเลี้ยงของน้าเนี่ยนะรอน
อ๋อ เฮ้ย
ผมว่า
โห
บอกไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักเราพูดได้ไง
เอ้า
ฮะ
ก็ไปถามมา
ถามอะไรป้าป้าเขาถามป้าจริงป้า
ถามอะไร
เขาบอกว่าลูกที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ยเขาถามป้าจริงป้า
ถามจริง
เออ
เอาดี
ถามจริง
คิดว่าข่าวมันช้าหรือไง
เออเออดูพี่ออนเป็นคนไอ้ไอ้แบบแบบโอ้กะล่อนเขามองพี่โบจัด
โอ้โห
ทำไมอยู่กับป้าเขาไปอีกบทหนึ่งแล้วมาอยู่กับหนูเขาเป็นอีกบทหนึ่ง
โอ้โหดูยังใส่ใส่ร้ายไม่เลิกใส่ร้ายไม่เลิก
ไม่มีนะ มันเป็นมันดีกับกับบ้าเสมอนะ
เออ
ใส่ร้ายไม่เลิกเลย
โอ้โห
คุยดีตลอดนะ
ข้าวร้อยจาน
คุณทำไมมองผมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ขอความจริงข้าวร้อยจาน
เอ๊ะใครคล้องควยเลยวะ
อะไรวะ
ในทวิตอ่ะในทวิตอะไรไม่รู้พี่ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่มี
ใครมา
ลุงลุงนะ ลุงลุง
เออว่ะ
เอาเอาเอาตรงวงแตกวงแตกอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
ใคร
มีตัว
ใคร
ไหนอะ
คนไหนครับ เดี๋ยวผมหาให้ครับใครเป็นอะไร
ใครวะ
ไอ้ประเทศลี
อ่า
พี่พี่ที่จับตัวได้พวกพวกผมลุมกระทืบได้
พี่โนเดือดไอ้เหี้ยกูงงเลยนั่งอยู่
เอ้ยพี่พี่เก่งพี่เก่งเสียงมือค้างพี่ เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยค้าง
Connected. Sound muted.